สัพพะทุกขานิสรณะนิพพานะสัสสิกะรณทายะ อิมังกาสวัง ขเหตวะพาเชทะมังพันเตอนุกัมปังอุปทายะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงหับเอาผ้านี้ ยังข้าน้อยให้ได้บวช เพื่อหาทางกำจัดทุกข์ ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน อยู่นี่กินใจขนาดเลย เว้าสามเถื่อ ก่อนสิเค้นผ้าก็ขอ เอาไงเขาเฮาว่า อัน อันอัญญาเอ้ย หับเอาผ้านี่นำข้าน้อยแน่เลย นำข้าน้อยแล้วก็บวชให้ข้าน้อยแน่ เพื่อหาทางกำจัดทุกข์ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ฉบับสาธุใหญ่คำเจริญพระบางเพิ่นเว้าเขาไดหาทางปัดออกซึ่งทุกข์ สิได้ปัด ปัดออกซึ่งทุกข์ คือสิปัดขี้เหงื่อ ปัดขี้ฝุ่นให้มันปลิวออกไปเลย ให้มันเกลี้ยง เออ ฮะ เค้นแล้วพยังขอผ้าคืนเด้ เห็นบ่ กล่าวอีกสามจบนะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อันนั้น เอ เอตังกาสวังผากาสาวพัดนั่น แปลว่าขอคืนทัต ทัตตวาน ขอท่านจงให้ผ้านั่นแก่ข้าน้อย และยังข้าน้อยให้ได้บวช เพื่อหาทางกำจัดทุกข์ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน เว้าก่อนสิเค้นก็สามเถื่อ เค้นแล้วขอคืนก็กล่าวถึงสามเถื่อ เป็นหกเถื่อ ย้ำเลยว่าขอ อ่า เพื่อหาทางกำจัดทุกข์ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน หัวใจของการขอบวชอยู่ในนี่ บวชมาเพื่อหาทางกำจัดทุกข์ ก็เพื่อสิหาทางละอาสวะกิเลส ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน นี่นี่ต้องตั้งหลักไว้ให้ดี ต้องฮู้เป้าหมาย เหมือนเฮาสิเดินทาง เฮาสิไปไส เฮาต้องฮู้แม่นบ่ อืม สิไปเวียงจันทน์ก็ต้องฮู้เวียงจันทน์ ต้องมีจุดหมายว่าสิไปเวียงจันทน์ บ่แม่นบ่ฮู้ไปจักไปทางไหนบ่จัก ไปไสนี่บ่จัก สิไปฮอดไสล่ะบัดนี้ บ่ฮู้บ่อน จังได๋ไปเห็นท่าแขกไปสิว่าเวียงจันทน์บ่แม่นนะ อืม เขาตัวว่าเวียงจันทน์ก็สิว่าเขาคงบ่ฮู้จัก บ่มีแผนที่ บ่มีจุดหมาย นะ มันเป็นอย่างนั้น นี่เราต้องฮู้ เห็นบ่ ให้เราถามมันก็เดี๋ยวมันจึงมีตอบไปคนละทิศละทางนะ ก็เพราะบ่ฮู้เป้าหมายอันนี้เอง เนาะ และคู่มือนี่แฮ่งแล้วใหญ่เลย เฮียนเพื่อบวชเพื่อเฮียน เฮียนเพื่อหยัง เฮียนสิสิก สิกไปทำงาน นาน มันไปใหญ่เลยหั่นเด้ จังซั่น เอ้า สิกก็บ่ว่ากันเนาะ มันยังมีกิเลสตัณหา ไอ้ แต่ว่าก็ต้องฮู้เป้าหมายไว้ว่าเฮาบวชเพื่อหยัง จั่งสิตอบเขาเจ้าถูก ตอบตัวเองถูก ຄັນຊັ້ນລະຜິດແລ້ວໄປຕອບບໍ່ຖືกเนาะ บวชมาหยังจัว บวชมาเฮียน เฮียนหยัง เฮียนสิไปทำงาน ไปใหญ่เลยบาดนี้ ผู้ฮู้ทั้งหลายเพิ่นก็ติเตียนว่าโอ้ บ่ฮู้จัก บ่ฮู้ว่าบวชเพื่ออิหยังซ้ำ บ่ฮู้หน้าที่นะ นี่แหละสำคัญเด้อ จั่งซั้นต้องว่าบวชมาเพื่อหาสะหาทางกำจัดทุกข์ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ในนั้นเด้ ส่วนการศึกษานะอันนั้นมันก็เป็นหลัก เป็นวิธีการที่จะดำเนินไป อืม มันก็อยู่ในองค์ประกอบอันนี้แหละ แต่อันนี้เว้าเว้าลัดเลย บอนมัน จุดมุ่งหมายมันเลยนะในนั้น <coughs> ต้องจื้อไว้อันนี้เนาะ คันซั้นเราสิไปคิดไปทางอื่นไปเรื่อยนะ อ่า แล้วเรามาเบิ่งว่าเราบวชมาคันเราบ่ฮู้เป้าหมายนี่แหละมันสิเป็นจั่งใด มันก็เลยบ่สนใจในการปฏิบัติธรรมได้บัดนี้ มันสิย่อหย่อน ยิ่งคุมื้อนี้อันตรายเลย อาจารย์บอกว่าอันตรายเลยคุมื้อนี้ เพราะอิหยัง สิ่งยั่วยวนมันหลาย สิ่งยั่วเย้าจิตใจมันหลาย สิมาทั้งรูปเสียงกลิ่นรสที่เรียกว่ากามารมณ์กามคุณห้านะ ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นเครื่องสนองกิเลสนะมันหลาย คันเฮาบ่มีกรรมฐาน เป็นเครื่องห้ามกั้นทางด้านจิตใจเป็น เอ่อ เป็นเครื่องเอิ้นว่าบ่มีสติสัมปชัญญะอะไรไหม บ่มีเครื่องกั้นกลางจิตใจของเฮานะ บ่มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเฮานะ นั่นแหละมันสิแฮ่งสิหลง หลงไหลไปตามวัตถุกามที่สิ่งเหล่านั้น แนวยั่วยวนเหล่านั้นนะ สุดท้ายมันก็ต้องเฮ็ดให้การประพฤติปฏิบัติของเฮาด่างพร้อย หรือว่าถึงขั้นขาดศีล หรือว่าเป็นผู้ทุศีลไปเสียเลย เป็นอาบัติหยาบช้าไปเสียเลย ถึงขั้นสังฆาปาราชิก อืม จั่งซั้นต้องระวังหลายๆ อันนี้เนาะ เด้อ เป็นห่วง อาจารย์เป็นห่วงเลยเด้ บ่ว่าเป็นห่วงนำแต่ศาสนา เขาว่าโดยภาพรวมก็คือศาสนา คันว่าเป็นพระเณรเฮาก็หมายความว่าหมดนำกันเบิดนั่นแหละ เด้อ เฮาอย่าไปเฮ็ดเล่นได้นะ บวชบ่แม่นเล่นๆได้ พระพุทธเจ้าให้บวชบ่แม่นธรรมดาได้เด้อ อืม เบิ่งคักๆแม่นมาบวชนะมันธรรมดาเด้ บวชน่ะยากเด้ ยากกว่าสึกเด้ แม่นบ่ บวชพระเป็นชั่วโมงแล้วจั่งแล้วนะ แต่สึกบ่ได้พอห้านาทีเด้ นั่น ต้องประกอบหลายๆอย่างเด้ ตนเองก็มีความพร้อมทางร่างกาย ทางอายุทางเพศ สมบูรณ์แบบ บ่พิกลพิการ บ่เป็นโรคร้าย นะ ขอพ่อขอแม่มาบวชอนุญาตคักแน่ บ่หนีราชการมาบวช บ่หนีคดีมาบวช เพิ่นสอบถามอนันตริยกรรมละเอียด จั่งบวชได้ ฮะ บวชก็มีอุปัชฌาย์อาจารย์ มีกรรมวาจาซ้ายขวา มีคณะสงฆ์ครบถ้วน บวชในหกอุโบสถ ตามวินัยบัญญัติ บ่แม่นเรื่องง่ายๆ จั่งซั้นอย่าไปเฮ็ดเล่นๆเด้ เป็นพระเป็นเณรเฮาบวชมาเด้อ คันเฮ็ดบ่ดีตกนรกได้เด้ อ่า เอามาว่าประเภทการบวช คนบวชในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสไว้มีอยู่สี่ประเภท หนึ่ง อุปชีวิกา บวช บวชมาเลี้ยงชีวิต อาศัยศาสนาหาเลี้ยงชีพ มันมีลาภมีสักการะหลาย เออ เขานับถือ เขาเอาลาภมาให้ เอาเงินเอาของเอาข้าวเอาของมาให้กินละล่าอยู่ละล่าสบาย บ่ตั้งใจปฏิบัติอิหยัง พอได้อยู่ได้กินไปจั่งซั้นละ นี่นี่ระวังเด้นี่เด้ มันสิเข้าเป้าเด้อ คันบ่ตั้งใจปฏิบัติเด้อ สอง อุปกิริกาบวชลิ้น แสวงหาของลิ้นเพิ่นว่า เดี๋ยวนี้ของลิ้นแฮ่งหลายแม่นบ่ นี่แหละมันสิเข้าตัวนี้แหละนี่ อืม เครื่องลิ้นแม่นเบิดแหละคุมื้อนี้ วิทยุโทรทัศน์ ซีดี วีซีดี หยังอันนี้ เล่นอันนั้นอันนี้ แนวลิ้นแนวเหมาะแนวลิ้นแนวม่วนนั่นเด้ อืม เล่นพู้นแหละ ฮอดเลี้ยงสัตว์ก็มีพู้นละ สารพัด เที่ยวเล่น ว่าง่ายซะ หาเล่น หาเล่น หาเที่ยวเล่น หาของเล่น บ่ไปตั้งใจปฏิบัติ ขึ้นเหนือลงใต้ไปพุ่นไปพี้ ลิ้นนั่นแหละ เฮ็ดก็เฮ็ดลิ้นๆไปจั่งซั้นแหละ อืม ติดในของเล่น ติดในการเที่ยวการเล่น อืม ซื้อหยังมาก็เอามาได้หยังมาก็เอามาเล่น เป็นของเล่นไป หาความสนุกสนานเพลิดเพลินไป สาม อุปมุหิกา บวชงมเพราะงมงาย บ่ฮู้เหตุผลของการบวช เพิ่นว่าได้บุญก็ได้ ไปจักบวชมาเพื่อไปซัง บวชแก้บะแก้บน อืม บวช บวชแก้ซวยรับโชคไปทำนองนั้น อืม หรือบวชบ่ฮู้อันอิหยัง บ่ว่าแต่ลัทธิศาสนาเฮาศาสนาอื่นคือกันเด้ถึงงมงายปานใดเขาก็เชื่อนะก็เขาก็ว่าเป็นนักบวชคือกันนะนะทั้งๆที่มันงมงายอยู่ก็บ่ฮู้อืมบ่ฮู้เหตุฮู้ผลนั่นอุปโมหิกาสุดท้ายอุปนิสรณนิกาบวชเพื่อหาทางกำจัดทุกข์ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานข้อสุดท้ายนี่สุดยอดละถูกต้องตามหลักพระพุทธเจ้าทรงสอนเป็นพุทธประสงค์เนี่ยให้เฮามาบวชในข้อสุดท้ายนี้บวชเพื่อหาทางกำจัดทุกข์กำจัดกิเลสทั้งหลายทั้งปวงทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานสิเอาตัวใดล่ะบาดนี้เฮาหึเอาข้อหนึ่งข้อสองข้อสามบ่หรือสิเอาข้อใดเอาข้อสุดท้ายจื่อไว้เด้อถ้าหากบ่บ่บ่ฮู้เป้าหมายข้อสุดท้ายก็แสดงว่ามันสินอนอยู่ในสามข้อต้นนั่นแหละคันยังเฮ็ดมะเร็งเคร่งขวางอยู่นะไหนระวังนะเด้อ.